สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาทำน้ำเต้าหู้กันนะครับ โดยใช้เครื่องปั่นเป็นอุปกรณ์หลักนะครับ โดยในคลิปนี้เราจะทำน้ำเต้าหู้ ให้ได้กินภายใน1วัน โดยไม่ต้องแช่ข้ามคืนนะครับ อันดับแรกเลยก็ สิ่งที่ต้องมีคือ ตาชั่งนะครับ โอเค เราก็จะมาทำการตวง วัตถุดิบวันนี้ก็คือ นี่ ถั่วเหลืองซีก ถั่วลิสง ผมใช้นมคาร์เนชั่นด้วยนะครับในสูตรของผม โอเค เราก็เติม ตวงไป100โอเค พอเราได้ ปริมาณที่เรา ต้องการและ100 กรัม เราจะเอาถั่วลิสงเนี้ยไปล้าง กันหลายน้ำเลย ที่ว่าให้มัน กลิ่นเบาลงที่สุดถั่วลิสงเนี่ยมันจะมีกลิ่นนะครับ ให้กลิ่นเบาลงที่สุดตอนนี้เราได้ทำการล้างไว้ที่เรียบร้อย นี่คือหน้าตาถั่วลิสงที่เราล้างแล้วก็อันนี้ผมได้ทำการแช่ไว้ ประมาณ1 ชั่วโมง หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่า มันจะมีกลิ่นอยู่นะครับ ทีนี้ เรายังไม่ต้องกังวลอะไรมันไปทำต่อในเครื่องปั่นของเรานะครับ เราก็จะมานำเอาถั่วเหลืองของเราเนี่ย ที่ได้ทำการเตรียมไว้ มาใส่ลงในเครื่องปั่นของเรานะครับทีนี้ เราจะใช้น้ำ สูตรเราใช้1 ลิตรก็จริงแต่ว่าผมจะ ไม่เติมให้มันครบ1 ลิตรก่อน เนื่องจากว่า เดี๋ยวเราจะเอากากมันที่เราปั่นรอบแรกมา ทำการเค้นน้ำของมันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ฮะในสูตรของผมก็คือ ถั่วลิสงใช้ถั่วลิสงเซเว่นนี่แหละ ในการทำผมใช้ถั่วลิสง20นะครับจะปั่นรวมไปกับ น้ำถั่วเหลืองเรา ไป ใส่ไปด้วยเลย โอเคแต่นมเนี่ยเราจะใส่ตอนสุดท้าย นะครับ เราจะมาที่ฟังก์ชันแรกก็คือต้มนมถั่วเหลืองเลย ปุ๊บไปที่เมนูใช้เวลา20 นาทีในการต้มนี้นะครับ มันอย่างท่วม เดี๋ยวเราก็จะมาทำการกรองกัน โอเค เอามันออกมาจากหม้อ เป็นไงสีสวยไหมทุกคน อันนี้คือกากที่เราได้นะทุกคน โอเคครับทุกคน เมื่อกี้เราได้คั้นมาแล้ว อันนี้คือสองน้ำนะครับ ผสมกันก็จะได้มาได้เยอะมาก เราจะโรยมันไปก่อน ใส่มันไปก่อน โอเค ประมาณนี้ นี่เราจะเอาตัวนี้กรองลงไปนะครับ หรือจะไม่กรองก็ได้ครับ คือถ้ามันไม่มีเศษอะไรลงไปก็ดีไปครับ อันนี้ก็คือเราก็กันเศษเล็กๆน้อยๆกินแล้วแล้วเดี๋ยวมันจะเสียอรรถรส อันนี้ขึ้นนิดนึง เป็นไง อุ้ย เกือบ นี่ คนมาหน่อย คนมาหน่อยทุกคน เรียบร้อยครับ นี่